สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมารีวิวโปเกมอนนะครับก็มีชื่อว่า โวลเคเนียนนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวที่หลายคนเล่นอยู่นะครับหรือยังไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโวลเคเนียนทำอะไรได้บ้างนะก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับรับชมคลิปอื่นเกมนี้ได้ใน playlist ครับ Poke Saga นะครับอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับ volcanion นะครับเป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ทุกๆคนนะครับ สุ่มกาชาเจอบ่อยนะครับแล้วก็นะครับจะมีกิจกรรมแบบว่าสุ่ม10 ครั้งอะไรเงี้ยนะครับ โอเคสำหรับ volcanion นะครับเป็นตัวนะครับที่เอาไปใช้งานได้นะครับเขาเป็นโปเกมอนธาตุไฟกับธาตุน้ำครับรวมกันอยู่ในตัวเดียวกันนะ โอเคเรามาดูในส่วนของ stat กันก่อนแล้วกันนะ โวลเคเนียนมีพลังอยู่ประมาณ687นะ ก็ skill ของเขาเนี่ยนะครับ stat เนี่ยจะเน้นไปทางโจมตีเวทนะครับ144นะ แล้วก็จะมีโจมตีกายภาพ115นะครับโจมตี ป้องกันกายภาพ115แล้วก็ป้องกันเวท95นะครับมี speed อยู่ที่123นะครับเลือด95นะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนนะ เทพอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ที่น่าสนใจน่าใช้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอเคเราไปดูกันในส่วนของ การล้างหินสายฟ้าเนี่ยนะครับแน่นอนครับ ทุกครั้งผมจะบอกเลยก็ให้ล้างให้ได้ speed ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาล้างให้ได้พวก special attack นะครับสุดท้ายแล้วนะครับไอ้ตรง ATK เนี่ยไม่ต้องล้างก็ได้นะให้เว้นไว้ก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับนะฮะ เรื่อง คุณสมบัติพื้นฐานเนี่ยนะครับ ก็ให้เป็นนี่ก็ได้ครับ speed ก็ได้นะครับ หรือ Draconic ก็ได้นะครับหรือ Bright ก็ได้นะครับสามอันนี้อันไหนก็ได้นะ ให้เป็นระดับสูงไปเลยระดับ S ไปเลยนะครับผม ส่วนนิสัยเนี่ยนะครับ เป็นนิสัยโบราณนะ โบราณจะดีที่สุดนะครับผมสำหรับตัวโวลเคเนียนนะครับผม ต่อมานะครับไปดูเกี่ยวกับระบบความสัมพันธ์กันนะครับ ระบบความสัมพันธ์นะฮะก็สามารถจับความสัมพันธ์ชะตาได้หลายตัวนะครับผมก็มาเริ่มครับกันที่ในส่วนของนี่เลยนะครับ นี่ลิซาดอนครับสามารถจับลิซาดอนได้นะครับได้ Special Attack นะครับขึ้นมาเยอะมากๆนะครับจับกับไคโอก้าได้นะครับไคโอก้าได้อะไร ได้เป็น speed นะหรือจับกับกราดอนก็ได้นะครับ กราดอนให้เป็น โจมตีเวทนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นเซนิกาเมะนะฮะก็จะได้ speed เหมือนกันนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังสามารถปลดได้อีกครับโดยที่นะครับจับกับพวกซุยคุนนะครับพาวเกียหรือแคริโอก็ได้นะครับโดยใช้กระดิ่งปลดล็อกนะ แล้วก็อีกฝั่งนึงจะเป็นฮีทรานนะครับเอนเต้แล้วก็โฮโอนะครับฝั่งนู้นเป็นธาตุน้ำฝั่งนู้นเป็นธาตุไฟนะก็สามารถที่จะปลดชะตาความสัมพันธ์กันได้ด้วยนะฮะ ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับของวอลเคเนียนนะครับสามารถใส่ได้นะครับ2ชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่นะครับ ท่อนไม้นี้ก็ได้นะครับ มันจะเพิ่มนะครับพลังโจมตีธาตุไฟนะให้กับตัวมันเองนะครับ หรือจะใส่เป็นสร้อยนะครับสร้อยหยดน้ำก็ได้นะครับ จะเพิ่มนะครับพลังโจมตีธาตุน้ำนะครับ เพราะมันมี2ธาตุในตัวเดียวกันเนาะ ส่วน ของที่ใส่ข้างในนะครับ อุปกรณ์เนี่ยพวกกล่องถุงเติบโตเนี่ยก็ใส่พวกติดฮิตก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมี skill เกี่ยวกับทำให้ศัตรูถูกควบคุมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันควบคุมอะไรนะหรือจะเป็นเพิ่ม critical ก็ได้นะครับเนี่ยเพิ่ม critical ก็ได้นะครับ ก็จะดีมากๆนะฮะก็สมมติอาวุธบวก8บวก9ก็ใส่บวก8บวก9ใส่เท่ากับ ตีบวกของอาวุธนะ ก็จะเพิ่มพลัง double ทวีคูณเข้าไปอีกนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะฮะ ของตัว Volcanion โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับ Volcanion เนี่ยนอกจากเป็นตัวทำ damage แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือด้วยนะครับ ถามว่าตัวช่วยเหลือนะครับ คืออะไรครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นอกจากเป็นโปเกมอนที่อยู่ในทีมแล้วนะครับ มันก็จะเป็นโปเกมอนช่วยเหลือตรงนี้นะครับ เห็นปะเราสามารถที่จะเอา Volcanion ไปออกรบได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเงื่อนไขถูกต้องนะครับผม ในส่วนของ skill ช่วยเหลือของ Volcanion นะฮะ ทำอะไรบ้างใช่ไหม ส่วนใหญ่นะครับ skill ของ Volcanion เนี่ยนะครับ หลังจากที่โปเกมอนออกรบตายแล้วนะครับ จะไม่ปล่อย skill อีกมีผลนะครับด้วยกัน3 turn นะ เห็นไหมครับ แล้วก็ระดับ 2 จะเป็นลบ debuff ของโปเกมอนนะครับที่ออกรบทั้งหมดนะครับ แล้วก็หลังจากโปเกมอนออกรบตายแล้วจะไม่ปล่อย skill อีกนะครับ แล้วก็มีการลบ debuff ไปเรื่อยเห็นปะ ก็จะเป็นตัวลบ debuff นะ ก็เป็นตัวช่วยเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค เราไปดู skill กันดีกว่านะ ในส่วนของ skill นะครับของ Volcanion เนี่ยนะฮะ มีอะไรบ้างใช่ไหม ก็เริ่มกันที่ Water Absorb ก่อนเลยกันนะครับ ก็เมื่อเข้าฉากต่อสู้ครับโปเกมอนทุกตัวนะครับ ทุกตัว อะไรก็ตามนะครับ ที่ปล่อย skill ธาตุไฟนะครับ หรือธาตุน้ำเนี่ย จะทำให้พลังของ Volcanion เพิ่มขึ้น 40% 2 รอบนะโหค่อนข้างดีนะ ต่อมาเป็น Sludge Bomb นะครับท่านี้ก็จะเป็นสร้างความเสียหายธาตุพิษนะ โจมตีเป้าหมายนะครับทำให้เป้าหมายติดพิษนะ ก็คือทำการลดเลือดนะครับ มากสุดถึง6%ต่อเนื่องถึง 5 รอบนะ แล้ว damage แรงถึง 75 ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเบาๆนะครับผม แล้วก็มี Hydro Pump นะครับ โจมตีเป็นธาตุน้ำนะ ลด speed เป้าหมาย 15%ต่อเนื่อง 3 รอบนะครับ damage 75 นะ แล้วก็ Flare Blitz นะครับ โจมตีเป็นธาตุไฟนะครับ เพิ่ม speed ให้กับตัวเอง 25% 3 รอบ สังเกตนะฮะ skill แรกนะครับทำให้ศัตรูลดเลือดนะ skill ที่ 2ทำให้ศัตรูลด speed skill ที่ 3 เพิ่ม speed ให้กับตัวเอง เห็นปะ ทุกท่านะครับ โจมตีเป็น 3 ธาตุเลยนะ แล้วก็แรงทั้งหมด 3 ท่าเลยนะ ส่วน ultimate นะครับเป็น Steam Eruption นะครับ ก็สร้างความเสียหายธาตุน้ำนะ ทำให้เป้าหมายนะครับ ทุกรอบลดเลือดมากสุด 8%นะ ปกติ 6 ใช่ไหมรอบนี้คือ 8 นะ ยิ่งตนเองมีเลือดต่ำนะครับ พลัง skill นี้จะเก่งขึ้นมากๆนะครับ damage อยู่ที่ 100 นะ ถือว่าเป็นตัวทำ damage ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับ Volcanion นะ ก็น่ามาใช้งานกันมากนะครับผม ส่วน skill ลึกลับนะครับ ก็ให้ปลด skill ให้ครบ 8 ช่องก่อนโดยการใส่พวกระดับเลเวล1ใส่เข้าไปให้เต็มนะ แล้วก็ ไอเทมที่แนะนำนะครับ skill แนะนำก็เป็นพวกนี้ครับเพิ่ม critical ก็ได้นะครับเพิ่มพลังโจมตีเวทก็ได้เพิ่ม speed ก็ได้ heal ก็ได้นะครับหรือสังเคราะห์แสงอะไรที่มันเพิ่มเกี่ยวกับความโกรธต่างๆนะแล้วก็พวกโล่เกราะต่างๆก็สามารถที่จะเอามาใช้ใส่กันได้ซึมซับดูดซับอะไรก็ได้เพิ่มเลือดนะครับอะไรพวกนี้นะฮะสามารถใส่ได้หมดนะครับผม อาวุธก็บอกไปแล้วนะ ฝึกก็อยากจะให้บวกไปถึง25เลยนะ เดี๋ยวเรานะครับ ไปลอง ออก skill กันนิดนึงนะครับผม ก่อนที่จะไปออก skill เนี่ยนะครับตัวนี้มีร่าง master ด้วยนะเราไปดูในส่วนของ skill ร่าง master กันนะครับก็สำหรับ Water Absorb เนี่ยร่าง master เนี่ยนะครับก็เมื่อโปเกมอนใดๆนะครับปล่อย skill ไฟฟ้าตัวไฟนะฮะหรือน้ำนะครับก็จะเพิ่ม damage ให้กับโปเกมอน 40% นะครับ แล้วก็นะครับซ้อนทับกันได้2ครั้งนะส่วน skill โจมตีนะครับเป็นธาตุพิษเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับเป็น80นะ ธาตุน้ำก็แรงขึ้นเป็น80นะครับธาตุไฟก็แรงขึ้นเป็น80นะครับ ultimate นะครับก็ ความแรงก็ถือว่าอยู่ในระดับที่100ค่อนข้างดีนะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างเถื่อนเลยทีเดียวก็คือร่าง master ของ Volcanion เนี่ยจะทำให้มันโจมตีแรงขึ้นนะนั่นเองนะฮะผมก็ถือว่าเป็นตัวทำ damage ค่อนข้างดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองจัดทีมเล่นกันดูไหมนะครับผมเป็น Volcanion นะ ตัวเดียวผมพาไปดูให้ออก skill ใน Volcanion ตรงนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะมันก็ยังเป็นตัวที่ยังไม่ได้เก่งมากนะ เดี๋ยวเราลองไปสู้กันดูแล้วกันนะ สำหรับ Volcanion นะครับ สู้กับตัวธรรมดาก็พอแล้วฮะจะได้ไม่เก่งมากนะ ตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปออก skill กันหน่อยนึงนะฮะ นี่คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ แนะนำตัวทำ damage ชั้นดีให้ดูแล้วกันนะครับนี่ครับมาถึงผมก็จะทำให้ติดพิษก่อนนะครับอันดับแรก ปุ่งเห็นปะติดพิษละแค่นี้เองนะครับแล้วก็ตีธาตุน้ำใส่เลยนะครับ ปุ่งเห็นปะ ธาตุน้ำเนี่ยนะครับมันจะลด speed เห็นปะ ปุ่งเห็นปะ ผมก็ลืมให้ดูเลยให้ดูนะลด speed ยังไง เห็นไหมครับ speed ลดเนาะต่อมาเป็นธาตุไฟนะครับธาตุไฟจะเพิ่ม เกี่ยวกับ speed ของเราเห็นปะเห็นปะเพิ่ม speed เราเห็นไหม แล้วก็ ultimate นะครับเดี๋ยวผมค่อยใส่ ultimate ผมตีโล่ก่อนนะครับ เดี๋ยวดู ultimate กันนะครับ ultimate นะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับเป็น Steam Eruption นะทำให้เป้าหมายติดลดเลือดด้วย เห็นไหมครับไอ้ติดเผาไหม้เห็นไหมฮะติดพิษไปอีก เข้าไปเรียบร้อยประมาณนี้อันนี้คือการออก skill นะครับ skill 3ท่าของ Volcanion แรงทุกท่านะบอกก่อนแล้วก็มี debuff มี buff ให้กับตัวเองมี debuff ให้ศัตรูโดนทุกท่านะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวที่อยู่ได้นะด้วยตนเองเลยสบายๆนะครับผม สำหรับการจัดทีมเนี่ยนะฮะก็ อยู่ได้2ทีมนะพูดถึงนะครับ จะอยู่กันกับทีมธาตุน้ำก็ได้นะ เนี่ยอยู่กับไคโอก้าก็ได้นะครับ ถ้าเป็นน้ำก็น้ำทั้งหมดนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นน้ำทั้งหมดใช่ไหมเดี๋ยวผมดูนะ น้ำทั้งหมดเอาใครมาเล่นได้บ้างนะครับ เนี่ยทาฟูฟินี่ก็ได้นะฮะ เนี่ยเอาอย่างเงี้ยจัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เอาคร่าวๆไม่ได้จัดเก่งมากนะ เดี๋ยวออก skill ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวให้ดูการออก skill ของ volcanion นะ แล้วก็เพื่อนพ้องในทีมนะครับ มาถึงเลยเราก็เปิด buff ของไคโอก้าก่อนเพื่อให้โปเกมอนของเรานะครับ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ อันนี้โดน buff ของเป้าหมายนะครับเรามาเริ่มกันที่ปล่อยพิษก่อนเลย ปุ้ง มันก็จะติดพิษนะ แล้วก็เปิด buff นะครับผม ธาตุบินเนี่ยจะมี skill ที่ชอบทำให้มึนนะฮะ ปล่อยน้ำแข็งใส่ ปึ้งประมาณนี้นะครับ แล้ว Fairy ตีไปตายแล้วหนึ่งตัวครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรคอซ่าบ้างนะครับ นี่เราจะตายแล้วนะครับ ปล่อยน้ำใส่เลย ปุ้งปุ้งปุ้ง น้ำโดนครับ เห็นไหม ปิดโล่ทีหนึ่งนะครับ เปิด Fairy นะครับ เห็นไหมครับ ก็ทำอะไรเราไม่ได้เห็นปะเปิด buff ธาตุน้ำนะครับ volcanion ก็จะอึดถึกขึ้นนะครับดู ultimate นะครับ ตูมเห็นไหมแรงมากเลยครับ สำหรับ volcanion ถ้าอยู่กับไคโอก้านะจะมีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความอึดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการจัดทีมธาตุไฟกันบ้างนะครับ มันอยู่กับทีมธาตุไฟก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีทีมธาตุไฟแบบ full team เนาะนี่ครับจะจัดกับไคโอก้าก็ได้นะนี่อยู่กับใต้ดินนะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะหรือจะอยู่กับโฮโอเลยก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เถื่อน นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หลังๆก็ กราดอนก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะกราดอนก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถใช้ทีมนี้เล่นได้เหมือนกันนะครับ โฮโอเนี่ยก็เปิด buff ultimate นะครับ เปิดอมตะให้เพื่อนได้นะครับ ส่วนกราดอนใต้ดินเนี่ยไม่ต้องบอกเลยนะครับว่า damage เขาจัดสักแค่ไหนนะเนี่ยยืนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีตัวไม่ครบเราใช้ตัวนี้ยืนเป็นธาตุไฟได้นะครับ เปิดอมตะก่อนนะครับ เพิ่มเลือดนะครับ เนี่ยแล้วก็ให้กราดอนใต้ดินตีไปนะครับ เนี่ย volcanion ก็ตีไปนะครับลด speed อะไรเงี้ยนะครับ ไล่ไปปุ้งตีไปนะฮะ เห็นปะไม่ยากนะกราดอนใต้ดินมันแรงอยู่แล้วนะครับ ตีใส่โล่ทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตีเลคอซ่าก่อนเลคอซ่าเนี่ยตัวเถื่อนนะครับ ตีน้ำใส่ปุ้มตีไม่เข้าแล้วโดนหนีท่านี้ไปนะครับ เห็นไหมครับยืนด้วยกันเนี่ยเก่งมากนะฮะ ปุ๊บปุ๊บประมาณนี้นะครับ เหลือ นกวายตัวเดียวนะเอ้ยเหลือนกยักษ์เขียวนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็ตีเราไม่ตายหรอกนะครับปุ่มประมาณนี้นะเนี่ยยืนประมาณนี้นะครับจัดทีมประมาณนี้แหละนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ว่าประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ